Xiaomi 12S Ultra เผยผลทดสอบประสิทธิภาพการเล่นเกมมิ่ง เฟรมเรตลื่นเฉียดคู่แข่ง iPhone 13 Pro Max เลย เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno 8 Series Version Global ปรับดีไซน์ใหม่ใช้ได้กว่าเดิม พร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผลภาพ MariSilicon X และสเปคแน่นๆ ในราคาเริ่มต้น 13,700 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผลทดสอบประสิทธิภาพของตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi 12S Ultra ที่มีการเปิดตัวพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ซึ่งมีทดสอบโดยยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับได้มีการเอามาทดสอบเล่นเกม Genshin Impact ในกราฟิกที่เป็น High เกือบทั้งหมดเลยทีเดียว ผลทดสอบที่ออกมาเชื่อว่า Xiaomi 12S Ultra ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 นั้น สามารถทำ frame rate โดยรวมได้สูงถึง 57.7 เฟรม โดยมีอุณหภูมิประมาณ 42.3 องศา เฉียดคู่แข่งอย่าง Apple A15 Bionic ของ iPhone 13 Pro Max ที่ทำ frame rate เฉลี่ยได้ 49.2 เฟรม อีกทั้งยังมีอุณหภูมิสูงสุดที่ 44 องศา ถึงแม้ว่าจะมีคะแนนทดสอบบน Geekbench ที่สูงอย่างเห็นได้ชัดก็ตาม iPhone 13 Pro Max นั้นมีผลคะแนนทดสอบบน Geekbench Single Core ได้ที่ 1,734 คะแนน Multi Core 4,818 คะแนน ในขณะที่ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นั้นจะมี Single Core อยู่ที่ 1,313 คะแนนก็ยังน้อยอยู่เนาะ Multi Core 4,147 คะแนนก็น้อยอยู่เหมือนกัน ก็ไม่แปลกที่สเปคจะต่ำกว่าหน่อย แต่ก็ใกล้เคียงกับตัวมือถือ Apple A13 Bionic นะ ในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 นั้นที่ผลิตบนเทคโนโลยี 4 นาโนเมตร โดย TSMC จึงทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าสมาร์ทโฟนในหลาย ๆ รุ่นในตลาด Qualcomm เคลมว่าสามารถประมวลผลด้วยตัว Snapdragon 8 Plus Snapdragon 8 Gen 1 รุ่นเก่าเนี่ยได้ดีขึ้นถึง 10% นะครับในรุ่นใหม่ของเขาประหยัดพลังงานมากขึ้นถึง 30% ทั้งนี้เนี่ยหากใครสนใจสมาร์ทโฟนที่ได้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 นั้นก็ต้องรอรุ่นต่อๆไปในช่วงปลายปีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Xiaomi 12S Ultra นั่นเองที่ตอนนี้วางขายแค่เฉพาะประเทศจีนเท่านั้นนะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับทาง Oppo ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล Reno ถึง 2 รุ่นได้แก่ Oppo Reno 8 และ Reno 8 Pro เวอร์ชัน Global นะครับสำหรับวางจำหน่ายทั่วโลก โดยจะมีการปรับในเรื่องของดีไซน์และสเปคที่น่าสนใจด้วยกันหลายรุ่นเลย รวมถึงมีระบบการถ่ายภาพนะครับโดยชิปเซ็ต MariSilicon X เหมือนกับมือถือเรือธงอย่าง Oppo Find X5 โดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 13,700 บาทเท่านั้น Oppo Reno 8 Pro นะครับ เริ่มกันที่รุ่นท็อปก่อนเลยตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8100 Max นะครับที่มีการปรับแต่งแบบพิเศษด้วยกระบวนการ 5 นาโนเมตรนะครับในเทคโนโลยีของเขา แล้วก็มีประมวลผลกราฟิก Mali G610 GPU นะครับ ประมวลผลได้เร็วนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี ให้ RAM 12 GB เป็น LPDDR5 ด้วย ROM 256 UFS 3.1 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสเปคนี้จัดมาแบบไม่กักเลย ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็น AMOLED 6.7 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ หน้าจอเป็นการแสดงผลแบบ HDR10 Plus นอกจากนี้มีการการันตีนะครับ ดู Netflix ได้แบบความละเอียดสูงได้แน่นอนด้วย เพิ่มเติมนะครับ มีแบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC มีฟีเจอร์แบตเตอรี่ Health Engineer Engine นะครับ ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่นะครับ ได้สูงสุดถึง 1,600 รอบ หรือการใช้งาน 4 ปีเลยทีเดียว ด้านของตัว MariSilicon X ของ Oppo ก็ใส่มาด้วยในเรื่องของกล้องที่มาช่วยนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวเป็น Sony ISOCELL IMX นะครับ 766 นะ 1 ต่อ 1.56 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็จะมี PDAF มี Dual Neutral IOS นะครับ มีในส่วนของ Ultra Wide นะครับ Sony IMX 355 1 ต่อ 4 นิ้วนะครับ ในส่วนขนาดของเลนส์ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพมุมกว้างที่ 112 องศาอาจจะแคบไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ามีมุมกว้างมาให้นะ ต่อไป macro 2 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ เป็น Sony IMX 709 นะครับ มี RGBW เทคโนโลยี Matrix ต่างๆ Auto Focus นะครับ ถือว่าใส่มาเต็มที่เหมือนกัน ต่อไป Oppo Reno 8 เฉยๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีในส่วนที่ลดหล่อนลงมานะครับ ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 1300 RAM 8 นะครับ RAM ก็น้อยลงเนาะมาตรฐานก็น้อยลงอีก LPDDR4X 250 นะครับ UFS 3.1 นะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ AMOLED 6.4 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz นะครับ แต่ไม่รองรับ HDR10 Plus เหมือนรุ่นพี่แล้วนะ ราคากันบ้างครับ Oppo Reno 8 และ Reno 8 Pro แบบ Global เปิดราคาในอินเดียก่อนนะครับ อยู่ที่ 29,999 รูปี หรือประมาณ 13,700 บาทครับ เป็นรุ่น Oppo Reno 8 นะ ส่วน 8 Pro นะครับ 45,999 รูปี หรือประมาณ 21,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ถ้าอยากได้รุ่นนี้คิดว่ารุ่น Pro น่าจะคุ้มอยู่นะครับ จัดสเปคมาเต็มมากๆเลย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย